สวัสดีครับ มื้อนี้สวนอิ่มสุขสิพามาเบิ่งกล้วยแปลกอีกชนิดนะครับ ที่สวนอิ่มสุขนะครับ ก็คือ กล้วยที่ออกปลีหรือออกลูกกลางลำต้นนะครับ นี่ครับ แต่ว่าก็บ่แปลกมากมายอิหยังเนาะครับ ก็คือกล้วยมะฮอยนี่เองนะครับ ครับ ต้นนี้ออกเครือเดียวนะครับ แต่ว่าออกกลางลำต้น วันที่ 16 นี้ อาจจะโชคดีนะครับ บางท่าน สำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับ ก็บ่สมบูรณ์ปานใดนะครับ เพราะว่ามันออกกลางลำต้น แทงนะครับ เป็นกล้วยมะฮอยนะครับ มะฮอยนะครับ กล้วยจากอเมริกากลางนะครับ ต้นนี้ กล้วยที่สามารถออกเครือได้ตั้งแต่หนึ่งเครือถึงประมาณ 7 ถึง 8 เครือนะครับ ครับ นี่ ลักษณะคล้ายกล้วยหอมนะครับ แต่ว่าลูกสุกแล้วรสชาติก็คล้ายกล้วยหอมนะครับ ผสมกับกล้วยไข่นะครับ ส่วนใดที่บ่ทันได้มีนะครับ อยากได้นำไปปลูกก็ติดต่อเข้ามานะครับ ขายในราคาถูกๆ นะครับ หน่อละ 550 นะครับ ช่วงนี้ครับ การขึ้นลงของราคาแล้วแต่ช่วงของราคาตลาดนะครับ ตอนนี้ก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ หน่อ พอฝนตกแล้วหน่อตาจะแตกขึ้นเยอะนะครับ ถ้าออกเครือเดียวนะครับ ลูกจะโตนะครับ แล้วก็ลูกจะหลายนะครับ หวีจะหลาย แต่ว่าถ้าออกหลายเครือก็ลูกจะน้อยลงตามนะครับ แต่ว่าต้นนี้มันออกกลางลำต้นนะครับ ก็เลยบ่ค่อยสมบูรณ์มากมายนะครับ ก็ให้ดูนะครับ มีอย่างแปลกๆ หลายๆ อย่างนะครับ ที่สวนอิ่มสุขครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ